พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับ เมื่อวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผมได้เดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการสำคัญในพื้นที่สองโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม และน้ำกัดเซาะตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ระยะราว สามจุดห้า กิโลเมตร คืบหน้ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากแล้วเสร็จราวเดือนพฤษภาคมปีนี้ ก็จะทันหน้าฝน สามารถป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ที่เป็นทั้งพื้นที่เกษตรกรรม ปศุสัตว์ แหล่งเศรษฐกิจศาสนสถาน ระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปสถาน ที่ราชการ ตลอดจนบ้านเรือนประชาชนเกษตรกร สามพันหกร้อยห้าสิบ ครัวเรือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสี่ คน สอง โครงการข้าวรักโลก บี ซี จี โมเดลนาปรัง ที่เป็นการต่อยอดมาจากโครงการนำร่องข้าวรักโลก บี ซี จี โมเดล ที่ฝากผลงานน่าประทับใจระดับโลกในการประชุมผู้นำเอเปกที่ผ่านมา โดยรัฐบาลได้นำผลผลิตข้าวรักโลก ซึ่งออกแบบบรรจุภัณฑ์เป็นสินค้าพรีเมียมสำหรับมอบให้กับแขกผู้มาเยือนและสื่อมวลชนภายในงาน และได้รับการชื่นชมจนสร้างความภาคภูมิใจให้กับเกษตรกรไทยอีกด้วย ทั้งนี้โครงการข้าวรักโลกระยะที่หนึ่งนั้น รัฐบาลได้นำร่องส่งเสริมผ่านกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดเชียงราย มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ รวม ยี่สิบ กองทุน กองทุนละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท มีสมาชิกเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน บนพื้นที่โครงการรวม หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ ไร่ โดยมีผลการดำเนินการเป็นที่น่าพอใจ สามารถเพิ่มผลผลิตโดยเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด และลดต้นทุนการผลิตโดยเฉลี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดสองศูนย์ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าโครงการข้าวรักโลก บี ซี จี โมเดลนาปรัง มีความล้ำหน้าไปอย่างมาก โดยกรมการข้าว กรรมการกลางศูนย์ข้าวชุมชน ได้ทำความร่วมมือกับสี่สมาคม ประกอบด้วยสมาคมพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรรักโลก สมาคมศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทย สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย และสมาคมสีข้าวไทย โรงสีข้าวไทยเพื่อปฏิบัติการทำนา สู่ความยั่งยืนด้วยความด้วยการประยุกต์หลักการ บี ซี จี บี ซี จี ในยุทธศาสตร์ สาม น คือ นา น้ำ นวัตกรรม อีกด้วย ดังนี้ นา เท่ากับจะทำโซนนิ่งเพาะปลูกข้าว โดย หนึ่ง ไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของข้าวต่างสายพันธุ์ สอง ให้เป็นไปตามความต้องการของตลาด ตลาดนำการผลิต และ สาม แบ่งพื้นที่ให้ชัดเจนในการปลูกขายและปลูกเพื่อไว้เก็บกินเอง น้ำ บริหารจัดการน้ำแบบหมุนเวียนโดย หนึ่ง นำน้ำจากที่ต่ำไปไว้บนที่สูงด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานทางเลือกแล้วปล่อย ให้น้ำ ไหลจากที่สูงกลับลงสู่ที่ต่ำผ่านคลองไส้ไก่หรือระบบชลประทานในพื้นที่ และ สอง แบ่งปันน้ำสู่แปลงนา และหรือพื้นที่เกษตรกรรม นวัตกรรม เท่ากับสร้างใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อยกระดับเป็นเกษตรกร เกษตรอัจฉริยะ เช่น หนึ่ง ใช้ระบบชีวมวลชีวภาพ และจุลินทรีย์เพื่อการเกษตร สอง นำซากพืชซากสัตว์กลับมาเป็นปุ๋ยธรรมชาติ สาม ใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานทางเลือกแบบหมุนเวียน เช่นลมและแดด ซึ่งเกษตรกรสามารถควบคุมระบบผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ สี่ ใช้โดรนในการฉีดพ่นจุลินทรีย์เพื่อการเกษตร ห้า โรงสีใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ที่เก็บไฟฟ้าจากพลังงาน พลังงานสะอาดตามที่กล่าวมาแล้ว และ หก ส่งเสริมให้ใช้เครื่องเพาะกล้า เครื่องหยอด เครื่องดำนา เครื่องอบเมล็ดข้าว เพื่อลดเวลา ลดค่าแรง ต้นทุน การผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลอีกด้วย โดยโครงการข้าวรักโลก บี ซี จี โมเดลนาปรังนี้ถือเป็นโครงการระยะที่สอง ตามนโยบายรัฐบาลที่จะดำเนินการใน สิบ จังหวัดจังหวัดละ สิบ โครงการ รวม ร้อย โครงการใน สาม ภูมิภาค ที่เอื้อต่อการทำนาปรังได้แก่ภาคเหนือ สี่ จังหวัด ภาคกลาง สาม จังหวัด และภาคใต้อีก สาม จังหวัด ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าผลสำเร็จจากบทเรียนและประสบการณ์จากโครงการต้นแบบนี้นอกจากจะช่วยสร้างให้ข้าวไทยเป็นสินค้าจังหวัดสร้างมูลค่าเพิ่มได้ยิ่งกว่า ในอดีตนำรายได้เข้าประเทศ เป็นกอบเป็นกำแล้วยังจะสามารถขยายผลไปสู่สินค้าเกษตรอื่นๆในอนาคต เพื่อให้ภาคเกษตรกรรมของไทยมีความเข้มแข็ง สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล ชาวนาชาวสวนชาวไร่ของเราจะได้มีรายได้สูงขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีและมั่นคงขึ้น ถือเป็นก้าวสำคัญก้าวใหม่ในการพลิกโฉมการทำการเกษตรของไทย เพื่อความมั่นคงในการเป็นผู้นำประเทศผู้ผลิตข้าว และสินค้าเกษตรของโลกเพื่อความยั่งยืนของโลกของเราด้วยครับผม
เหลือเกินเนี่ยนะครับ เอ่อโดยด้วยการไม่ไปโหวตเนี่ยจะว่าอะไรไหม ก็สวไม่ไปซะเลยก็หมดเรื่องเนาะก็อยากจะโหวตอะไรก็โหวตกันไปเนี่ย
โหวตโหวตกันไปก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนะพี่เอ๋เสียงมันจะไม่ครบ
เขาเขาเขาจะ เอาเลยเขาเขาจะถึงไหมเอาไม่ถึงนะเอาไม่งั้นเพราะฉะนั้นสวก็เลยต้องไปทำหน้าที่
ครับ
นะครับตามตามที่รับมาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
สิบห้าล้านสองแสนเสียงที่ทำประชามติให้หมดเฉพาะการ
อือฮึอือฮึ ครับ
ห้าปีแรกให้สวมีส่วนร่วมในการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ครับ
ย้ำเพื่อการเปลี่ยนผ่านประเทศ ไปสู่ความสงบสันติร่มเย็นพัฒนามั่นคงยั่งยืนเลยนะครับไม่ใช่นำไปสู่การชุมนุมกันบนท้องถนนอีกรอบหนึ่งและนำไปสู่ครสช.อีกรอบหนึ่ง
ฮะ ครับอืม
นะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำหน้าที่ทีนี้ สูตรที่ผมพูดว่าทำไมต้องมาดูตรงนี้เพราะอะไรครับถ้าวันนี้ พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยแข่งกันอยู่ อันดับต้นๆคือความจริงเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาคาดหมายว่าเขาสามารถใช้กลเกมในการหลอก อยู่ๆก็มี พรรครัฐบาลที่มีอำนาจอยู่ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญบัตรใบเดียวพลาดท่ามาเป็นบัตรสองใบเนี่ยให้เข้าเกมของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม อืม ครับ
คาดหมายตัวเลขสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ
อือฮึ
หายไป ร้อยหนึ่งไปอยู่ที่พรรคก้าวไกล
อืมอืม
เพราะฉะนั้นความเจ็บใจเจ็บแค้นลึกๆยังอยู่ข้างในนะครับอ่ามันไปหลุดเข้าทางที่ก้าวไกลเขาแก้เกมด้วยการใช้ เอ ไอ
ครับ
และก็ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์แบบใหม่ที่ผมบอกแล้วว่า ลุงทักษิณเนี่ยลุงโทนี่ก็เป็นแค่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะรุ่นโบราณ
อ่าฮะ
นะครับ ส่วนก้าวไกลก็เป็น iPad Pro เป็น อะไรนะ <laughs> มือถือรุ่น หกจี
ไอโฟน สิบสี่เออ
นะ เอ่อสิบสี่เอ็กซ์บวก
กำลังจะสิบห้าแล้ว
สิบห้าอ่านะครับไปถึง
ครับ ครับครับ
Hyperloop ไปนู่นแล้ว
เออ
นะครับแล้วก็ยิงวันละ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไอ พี
ฮะ
วันละ แปดสิบสี่ ล้านครั้งแยกกลุ่มเป้าหมายโดยใช้อัลกอริทึม
ครับ อือฮึ
กลุ่มหมอกลุ่มพยาบาลกลุ่มเด็กนักเรียนกลุ่มไม่อยากเกณฑ์ทหารกลุ่มอยากได้สวัสดิการแห่งรัฐแต่ไม่อยากจ่ายภาษี
อ่า
กลุ่มอยากได้ค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบจนถึงค่าแรงวันเดือนละ สองหมื่นห้าพัน โดยไม่ต้องทำอะไรเล่นไลน์อย่างที่ทำงานอะไรพวกนี้กลุ่มเหล่านี้ก็เลยไปแห่กันโหวตนะครับ
ครับ อืมอืม
และก็กลุ่มที่ถูกสร้าง story ให้เบื่อลุงตู่ทั้งที่สร้างผลงานมาตลอดแปดปีกับเบื่อลุงป้อมแล้วก็เบื่อลุงโทนี่
อืม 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 ครับ
นะครับ ไม่มีลุงไม่มีเราอะไรแหละก็ว่าไปอันนี้เป็นขบวนการที่ย้ำว่ามันคือเรื่องของการเลือกตั้งเสมือนจริง
อ่า ครับ
ด้วยข้อมูลข่าวสารที่อยู่ใน Echo Chamber ที่ใส่สมองคนไทยไปเรียบร้อยแล้วและการศึกครั้งนี้ฝ่าย โซเชียลชนะ
อืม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 
นะครับ อ่ะโอเคอ่ะทีนี้กลับมาว่า
อืม
ถ้าวันนี้ไม่มีสวอยู่ในโจทย์
ครับ
คนที่แข่งขันกันจะเป็นสองพรรคคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาล
อืม
อ่ะลองดูสมมติฐานแรก พรรคก้าวไกลประกาศไม่เอาใครเลย
อืม อืม
แล้วไม่มีสวอยู่ในสูตรนะห้าร้อยคนคุณไปเรียกกันเองเนี่ยนะ
ครับ
คุณก็จะไปบวกกับใครล่ะ เฮ้ย ลุงก็ไม่เอารวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอา
อ่า
พลังประชารัฐก็ไม่เอา
ครับ
ภูมิใจไทยก็ไม่เอาประชาธิปัตย์ก็ไม่เอา
กรก็ไม่เอามีมีกรก็ไม่มีกูสองเสียงยังไม่เอาเลย
เออ เออสรุปแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลจะได้ใคร
เออ ฮะ
อ่ะได้พรรคได้ญี่ปุ่นไปไทยสร้างไทย
อ่า ครับ
รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับเป็นประมาณสักร้อยหกสิบ
ฮะ
ได้อะไรอีกได้พรรคเล็กๆน้อยๆครับ
อ่า
พรรคละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฮะจริงๆจริงๆประชาชาติเนี่ยเอ่อนโยบายอ่ะขัดกันนะพี่เอ๋เพราะสิ่งที่
เป็นธรรมอะไรพวกเนี้ย เอาประชาชาติไม่มีทางไปรวมกับก้าวไกลครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ คือคือถ้าจับนโยบายเนี่ยขัดกันนะเพราะว่านโยบายก้าวไกลสิ่งที่เขาจะเอาสุราแต่งงานอะไรต่ออะไรนั่นน่ะเพศเดียวกันอะไรเนี่ย ประชาชาติเขาเอาไม่ได้เลยนะ
ไอ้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 นั่นมันแค่เห็นข้างนอกไอ้ข้างในลึกๆก็คือคนของเพื่อไทยอะไร
เออ เข้าใจ เข้าใจ
อ่าเพราะฉะนั้นอ่าดูให้ดีสูตรของพรรคก้าวไกลบวกรัฐบาลจะได้ประมาณร้อยหกสิบกว่าเสียง
อืม ครับ
อ่ะทีนี้ย้อนกลับมาเพื่อไทย
อืม
เป็นแกนนำรัฐบาลจะบวกกับใครครับบวกกับภูมิใจไทยก็ได้วันนี้แอบไหม ลุงเนกับลุงโทนี่ก็ก็คุยกันได้แล้วผมบอกให้ดีอ่านะ
อ่า ฮะฮะ
นะหนูก็เป็นตัวเชื่อมอยู่แล้วนะครับไอ้ไอ้ไอ้อดีตก็จบไปก็เอา
ครับ
เอาเพื่อไทยบวกกับภูมิใจไทยเป็นเท่าไหร่ล่ะ
อืมอืมอืม
สองร้อยสิบแล้วนะ
ฮะ
อ่ะเอาลุงป้อมเลยอ่ะลุงป้อมอีกสี่สิบเนี่ยใช่ไหมเป็นเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบแล้ว
อืมอืม อืม ครับ อืม
โอ้ประชาธิปัตย์มาไหมมา
อืม
เห็นไหม
อืม
อ่ะประชาธิปัตย์อาจจะเอาเอาเอาไปที่หลังอ่ะ
อืม
เอาชาติไทย
อืม
มาไหมมา
อืม
ประชาชาติมาไหมมาร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าประชาชาติมาเลยตั้งแต่แรกใช่
แค่นี้ก็สองร้อยหกสิบแล้ว แค่นี้ก็สองร้อยหกสิบแล้ว
คุณสุวัจน์คุณกรณ์ก็โอ้โหคนเดิมกันอ่าครับครับ
นะ มาอยู่แล้วเคยเคยอยู่ไทยรักไทยอะไรมาด้วยกันทั้งนั้น
พรรคเล็กพรรคน้อยเก็บได้หมดอืมอืมอืม
อ่า ไม่เอาอ่ะพรรคนี้เป็นฝ่ายค้านหมดไทยสร้างไทยเป็นฝ่ายค้านรวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้าน
ฮะ
ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
อ่านะครับก็พรรคเล็กพรรคน้อยไม่เอามาให้รำคาญ
ฮะ
ไม่จำเป็นเบ็ดเสร็จนะได้ประชาธิปัตย์
ฮะ
ไปร่วมอีกก็ได้ไม่ร่วมก็ได้เห็นไหมฮะนี่คือสูตรความเป็นจริงที่
อ่า เออ
แต่ว่ามันมันเป็นไม่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญบังคับให้เราทำหน้าที่เพราะฉะนั้นคนที่จะแข่งกันคือ
ครับ พี่เอ๋พี่เอ๋เติมนิดนึงคือก้าวไกลในความที่เขาไม่ได้กับใครเนี่ยนะแม้แต่เสหิมาลัยเนี่ยเสหิมาลัยเนี่ยอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเสหิมาลัยผมเห็นในช่องทีวีบอกว่า จริงๆก้าวไกลก็ไม่เห็นเขามาเชิญดิถ้าเขามาเชิญก็จะคิด <laughs> ไปถึงเชิญร่วมรัฐบาลอะนะคือเสหิเสหิแซวแหละคือจริงๆเขาก็ไม่เชิญเพราะมีลุงไม่มีเราอย่างที่ว่าเอาว่าก้าวไกลเนี่ยไม่มีมิตรอ่ะเออไม่รู้จะจัดรัฐบาลยังไงอืม
ครับ เอาเอาคน ไม่มีหรอก ก็จัดตั้งรัฐบาลได้ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วก็รวมกับ นี่แหละก็ผมบอกแล้วเขาได้ครับพลังบวกกับรวมไทยสร้างไอ้ไอ้ไทยสร้างไทย
ใช่ใช่ ครับ
เบ็ดเสร็จก็ประมาณร้อยหกสิบอันนี้คือสูตรความเป็นจริงทางการเมือง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น คำตอบอยู่ที่การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
ห้า
อ่ะโอเคนะ
ครับ
ใครที่เป็นต่อวันนี้คนที่เป็นต่อมีอยู่สองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเก้าของประชาชาติ
ครับ
เห็นไหมผมต้องเอาแค่นี้นะนี่คือนี่คือพรรคพรรคพรรคของเขาจริงๆนะครับร่วมกัน
ครับ ห้า ห้า ครับครับ
นะครับไอ้ส่วนอะไรรวมพลังรวมพลังเพื่อไทยอะไรที่ได้มาสองคนอันนั้นก็เป็นสาขาของเพื่อไทยนะครับเป็ดเสร็จก็คือประมาณนี้นะครับแตกแบงค์พันมาได้เท่านี้
อืม ห้า ห้า ครับ
ส่วนที่สองคือส่วนของลุงป้อมลุงตู่
อืม
น้าหนูประชาธิปัตย์คือพรรครัฐบาลเดิมรวมกันประมาณร้อยแปดสิบกว่า
อืม ฮะ ครับ
สองกลุ่มเนี้ย นะครับยังไงก็ตามเนี่ยสามารถเอาเหลืองกับแดงรวมกันเป็นน้ำเงินได้
อือฮึ
ไม่เป็นส้มเห็นไหม
ฮะ
ว่าเหลืองกับแดงไม่ทำไมไม่เป็นส้มก็เหลืองกับแดงมีหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมทั้งหมด
โอ้โอ้ ฮะ
นะครับรวมทั้งเพื่อไทยด้วย
ครับ
นะครับเป็นทุนนิยมบวกเสรีนิยมอ่อนๆแต่ก้าวไกลกำลังไปสู่กลุ่มที่เป็นเสรีนิยมแก่จัด แล้วขาดประสบการณ์แล้วก็ใช้ทฤษฎีคอมมิวนิสต์เดินในในนามของทุนนิยมมหาอำนาจตะวันตก
อืม
<laughs> มันก็เลยขัดกันทฤษฎี
อืม
One World นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอย่าไปไกลเดี๋ยววันหลังค่อยมาเลือกเรื่องนี้เอาเอาว่าวันโหวตจะเป็นอย่างไรเพราะก้าวไกลเสนอใครเป็น
อืม อืม อือฮึ
ประธานรัฐสภา
ครับ
สี่คนหนึ่งณัฐวุฒิบัวประทุม
ห้า
ก็ ผมไม่อริยาแล้วกันนะสองอะไรนะธีรชัยพันธุมาศ
ใช่
สามธนิชชีวระสี่ปฏิพัฒน์ อะไรนะสันติธนาดลเนี่ยนะ
อ่าฮะ
สองคนหลังเนี่ยนะไม่ได้จบกฎหมาย
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความจะไม่ไม่จบกฎหมายทำได้นะ
ฮะ
แต่อย่ามาหวังว่าใช้เจ้าหน้าที่มาช่วยอะไรผมบอกเลยว่าเอามันสองคนเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันต้องแม่นข้อบังคับมันต้องรู้รัฐธรรมนูญมันต้องเข้าใจกฎหมายนะครับเอ่อไปทำอย่างอื่นได้แต่ว่าทำหน้าที่ประธานสภาไม่ได้ก็ตัดออกเลยสองคนนะ
ฮะ ครับ อือฮึ
แล้วคุณปฏิพัฒน์เนี่ยก็จบสัตวแพทย์นะครับเอ่อ
อืมอืม อืม
คุณพริกแพทย์ไอติมเนี่ยก็ยังไม่เคยมีพรรษาทางการเมืองเลยนะครับทำหน้าที่ไม่ได้ตัดออกเพราะเหลือธีรชัยกับ
อืม ครับ ครับ
ณัฐวุฒิถามว่าพรรษาทางการเมืองได้ไหม ก็หนึ่งพรรษา
อืมอืมอืม
ถ้าหนึ่งพรรษาขอเป็นเจ้าอาวาสได้ แล้วทำหน้าที่ได้ในสภาก็ลองดูก็ได้ครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ไม่ใช่สภานักเรียนนะ
อืมอืมอืม
อันนี้รัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภาเป็นประมุขหนึ่งในสามอำนาจ
อืม
ของฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
นะครับเวลายืน
อืม
แถวหน้านายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกา
อืม
นะก็นึกภาพกันเอาเองแล้วกันไม่วิจารณ์เอาสรุปว่าตัวตัวมีอยู่แค่นี้เนี่ยโดยหลักเนี่ยควรจะถอยให้เพื่อไทย
อืม
ผมตอบก่อนนะ
ครับ
แล้วคนที่จะเป็นเนี่ยเขาเขาจะชื่ออะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าคุณสุชาติตันเจริญจะมาเป็น
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสุชาติตันเจริญเป็น
ครับ
นะครับประธานรัฐสภา ก้าวไกลถอยไปเป็นประธาน เป็นรอง สักคนหนึ่งนะครับก็ก็จบแต่ถ้าไม่จบมันจะเกิดสูตรที่
ฮะ ครับ
ดีลลับ ฮ่องกงอังกฤษอะไรเนี่ยนะ
อือฮึ
ไม่ใช่ปีนังหรอกนะครับ
อืม
ก็สรุปว่าการโหวตลับในสภาจะชี้ขาดดังนี้
ครับ
หนึ่งถ้าการตกลงกันซึ่งไม่ยอมตกลงกันอยู่วันนี้ความจริงต้องพูดเรื่องจริงกันตั้งแต่ต้นเรื่องประธานรัฐสภาเป็นใครเนี่ยนะครับแล้วก็กลบเรื่องนี้ไว้โดยบอกเอ้ยเรามีคณะเจรจาแปดคณะเก้าคณะอะไรว่าไปเนาะ
อืม
เจรจากันไปเรื่อยอันนี้มันเล่นยี่เก
อืม
ทางการเมือง
ครับ
นะมันเป็นสตอรี่ที่หลอกกันไปหลอกกันมาเพราะของจริงที่จะต้องคุยหลักเลยเนี่ยหนึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งประธานสภาโควต้ารัฐมนตรีหารเจ็ดหารแปดหารหกอะไรกี่คนเท่าไหร่เป็นยังไงใครคุมกระทรวงอะไรไม่ต้องมาพูดไอ้นี้ไอ้เรื่องสวยหรูโกหกเฟกทั้งนั้นแหละ
อืม อืม
นโยบายเปลี่ยนผ่านคณะกรรมการส่งต่อเนี่ยมันมันลิเกในหนังฮอลลีวูดนะมันเอามาใช้ไม่ได้กับความเป็นจริงนะเพราะฉะนั้นสรุปว่าตัวชี้ขาดอยู่ที่ตำแหน่งประธานสภา
อ่าฮะ ครับ
ถ้าร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ต้องร้อยเอกธรรมนัสใครก็ตาม ในพรรคเล็กๆหรือคนที่อย่างคุณอดิศรแกบอกแล้วแกไม่ยอมหรอกแกก็เสนอคุณสุชาติ
อือฮึ
นะ
ฮะ
พ่อพ่อดำเนี่ยนะพอเสนอพับการลงมติลับอ่ะผมบอกท่านผู้ฟังให้รู้เลยครับคะแนนอาจจะออกมา มีพวกงดออกเสียง
อืม
งดออกเสียงก็ทำไงคนเพื่อไทยงดออกเสียงก็ได้เพราะไม่รู้ใครอ่ะถูกไหม
ครับ ครับ
หรือแปดสิบสองสสอีสานย้ายไปรวมกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดลุงป้อม
อือฮึ
บวกกับ ต้องถือว่าลุงป้อมแล้วก็นี่ลุงป้อม คะแนนมากกว่าลุงตู่
ครับ
เบ็ดเสร็จออกมาประมาณสองร้อยหกสิบ
อืม
คุณสุชาติก็เป็นประธานรัฐสภาไง
ฮะ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรดูช็อตต่อไปนะ
อืม
อันนี้ก้าวไกลถูกหักหลังที่หนึ่งนะแต่ความจริงไม่ถูกหักหลังหรอกเพราะคุณคุณเองไม่รู้กาละเทศะทางการเมืองเองอะนะเอาทุกเรื่องเอาทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ยังไง
อืมอืม
อ่ะเพราะฉะนั้นให้ดูต่อมาคือรองประธานคนที่หนึ่ง
อือฮึ
ถ้าเขารับลวงพรางเขาก็จะให้ธีรชัยหรือณัฐวุฒิเป็นรองประธานอันนี้รับลวงพรางนะเพื่อจะเดินไปสู่การเลือกนายก
อืม ครับ
ยังยอมให้ก้าวไกลเป็นรองหนึ่ง แต่ถ้าไม่รับแต่ก็มีคำถามว่าถ้าไปตกลงกับพรรคร่วมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบวกกับ เพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันเท่าไหร่แล้วมันสามร้อยยี่สิบมันตั้งรัฐบาลได้แล้วนะเมื่อกี้ย้อนกลับไปสิ่งที่ผมบอกนะ
ครับ
อ่า ก็จะมีรองประธาน คนที่หนึ่ง อาจจะเป็นคนของ ภูมิใจไทย
อืม
รองประธานคนที่สองอาจจะเป็นคนของพลังประชารัฐถ้าสูตรวันเลือกประธานออกมาอย่างนี้นะ
อืม
จบข่าว
ฮะ
พรรคก้าวไกลแถลงตัวเองเป็นฝ่ายค้านได้เลยเห็นไหม
อืมอืม
ไม่ต้องมาเสนอพี่ตรงพิธาให้เสียเวลาเพราะเสนอยังไงคุณก็ไม่ได้รับการโหวต
ฮะ อืม
ในสภาแล้ว
ฮะ
อ่านจากวันนี้ไปถึงวันเลือกเห็นหน้าชัดเจนว่าประธานสภารองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สองบ่งบอกว่านายกรัฐมนตรีจะชื่ออะไร
อืมอืม
อ่างั้นจบแค่นี้ก่อนนะ
ดังนั้นดังนั้นเราเราเราสรุปวันที่เลือกประธานสภาถ้าประธานสภามาฟากคนี้คือฟากของเพื่อไทยแล้วตามมาด้วยฟากของอดีตพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอันนี้คือ
นี่ ชัดก็ชัดเจนการรวม
จบปิดวิก เอ่อช้อยเก็บฉาก
ปิดวิก
แต่
อ่ะ
ถ้าเป็นก้าวไกลมาอันดับหนึ่งแล้วเพื่อไทยกับก้าวไกลเขายังเกาะกันอยู่ได้ตามที่พี่เอ๋บอกว่าสสมชายบอกว่ายี่เกกันเล่นอยู่เนี่ยคือหมายความว่าอยู่หน้าบ้านเนี่ยหมายความว่าก้าวไกลเพื่อไทยเขายังคุยกันได้แล้วให้เพื่อก้าวไกลเป็นประธานสภาและเพื่อไทยได้สองตำแหน่งถ้าผลออกมาเป็นอย่างนี้ถึงจะดูภาคต่อถูกไหมคือดูภาคสองต่อไปยังชุลมุนต่อ
ถูกต้อง แต่ แต่ชลมุนต่อแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในการที่ถ้าเพื่อไทยจะหักหลัง แต่ก็มาหักหลังนะ
อ่าฮะ
การการเมืองมันมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ แบ่งกันแบ่งกันแย่งกันเองหักหลังกันเองตลอดเวลานะครับ
ครับ
ไม่มีอะไรแน่นอนจนกว่าจะถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็ จะเกิดความวุ่นวายว่าถ้าเพื่อไทยไปรวมกับพรรคร่วมเก่า
อ่า
จะมีรวมไทยสร้างชาติหรือไม่มีรวมไทยสร้างชาติก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาสามารถรวมกันได้เนี่ย
ฮะ
เขาปล่อยให้ก้าวไกลเป็นประธานสภาไม่ได้
ครับ
เพราะมันจะอำนาจ ไม่ใช่อย่างที่ก้าวไกลคิดนะ
อืม
ว่าเฮ้ยฉันจะเอากฎหมายรัฐบาลฉันผลักดันแต่พรรคร่วมให้ผลักดันร้อยสิบสองอะไรเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แต่การที่ทำให้ประธานอำนาจประธานสภาซึ่งกำหนดระเบียบวาระ
อืม
ได้เองโดยโดยอำนาจของประธานสภา
อ่า ครับ
สั่งให้ใครหยุดพูดสั่งให้ใครอะไรได้เนี่ย
ฮะ
มันจะไปอยู่ในมือฝ่ายค้านไม่ได้
อืม
อ่ะเห็นไหมเห็นช็อตไหม
ครับ
ถ้า